เกิดจากเรื่องอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเวลาทะเลาะกันก็จะมีเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเส้นผมเข้ามาเกี่ยวหรือว่าสิ่งที่พ่อแม่ผมเจออะไรเงี้ย
ตอนมาอยู่แรกๆเนี่ย เคยรู้สึกถึงอะไรไหม
มีแค่ฝันครับมีคนแก่
อุ้ยผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงแก่ๆผู้หญิงคือเขาเดินถือดอกไม้เนี่ยมาเดินรอบๆรั้วนะบอกว่าเอาดอกไม้มาให้
ผู้หญิง
เข้ามาแล้วหนูรู้สึกถึงดอกไม้สีขาว
อุ้ย ดอกไม้สีขาว
ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่มันลอยอยู่ในบ้าน
จริงไหมเนี่ย
จริง
เราบางทีบางครั้งอะเราอยู่ห้องน้ำหน้าเราก็เป็นคนแก่อย่างเงี้ย
อุ้ยแก่แบบเฮ้ยนี่ไม่ใช่กู
ใช่
ผู้หญิงแก่
ใช่เป็นผู้หญิงแก่มันไม่ใช่หน้าเรา
อยู่ๆเนี่ยมีเส้นผมยาวเส้นหนึ่งเนี่ยอยู่ในบ้าน
ผมยาวนะผมตรงและผมดำด้วยใช่ไหม
ทำไม
ใช่
คะ
ใช่ค่ะ
ผมเส้นใหญ่ด้วย
ตรง ใช่เส้นใหญ่
เหมือนคนแก่ตาเป็นต้อไม่ใช่ตาบอดนะตาเป็นต้อ
ตาขุ่นนะ ผมเคยเห็นสองสามครั้งแต่ผมไม่พูด
อุ้ย จริงปะเนี่ย
เห็นกับตัวแม่เหรอคะ
เห็น
เป็นของ
ไม่ใช่ กูไม่ได้เป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์แบบนั้น
เป็น อุ้ยเขาพูดงี้เหรอ
ใช่
เขาได้บอกอะไรแม่ไหมฮะ
แม่บอกแต่ว่าไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยชอบว่า
หนูได้ยินเขาพูดว่ากูอยากให้พวกมึงออกไป เหมือนไม่อยากให้อยู่บ้านหลังเนี้ย
โอ้โห
มันคือห้องแบบ
นี่เป็นตำหนักเลยป่ะเนี่ย
แม่เคยมีการ ลบหลู่หรือปรามาสรูปปั้นอะไรบางอย่างไหมหรือนางไม้ก็ได้
เคยไหมแม่